สวัสดีครับ ผมปอน Farming Thailand ปลูกให้ง่ายทำให้ง่ายชีวิตต้องไม่ยากนะฮะทุกคนก็รู้กันดีอยู่แล้วว่า เราสามารถปลูกพืชโดยใช้ปุ๋ยออร์แกนิกนะครับหรือปุ๋ยอินทรีย์เนี่ยไม่ว่าจะเป็นการทำปุ๋ยหมักเองนะครับหรือการทำน้ำหมักเป็นปลาทะเลเนี่ยเมื่อนำมาปลูกพืชเนี่ยไม่มีข้อสงสัยเลยว่าพืชจะไม่โตจะไม่งามนะครับ ก็คือเรามีผลผลิตเนี่ย มีกินนะครับเมื่อเช้าเนี่ยก็คือเก็บไปให้ญาตินะครับ สองถุงนะครับให้แบ่งๆกันนะครับในรอบแรกก็คือแจกจ่ายนะครับแล้วก็มีบางส่วนที่จะเก็บไว้ทำเป็นเหมือนอ่าสมมติอย่างเช่นสลัดนะครับอาจจะเป็นสลัดโลใช่ไหมแล้วก็ทำบุญนะครับแบ่งส่วนหนึ่งทำบุญนั่นก็คือเป็นสิ่งที่เราอยากทำอยู่แล้วนะครับและส่วนนี้ก็คือได้คุยกับคุณป้านะครับร้านข้าวมันไก่นะคุณป้าก็สนใจผักออร์แกนิกนะฮะซึ่งผมก็จะเก็บไปให้คุณป้านะครับไปส่งให้คุณป้าเนี่ยพวกที่เขาใช้ก็เป็นผักชีนะครับ ไอ้สลัดเนี่ยเขาอยากกินนะก็เก็บไปให้นะแต่วันนี้นะครับผมจะพาพี่น้องนะไปดีลงานนะครับดีลงานยังไงนะฮะจริงๆเนี่ยแถวบ้านผมนะครับมีคาเฟ่หลายแห่งมากแต่วันนี้ผมจะไปแค่แห่งเดียวนะ ซึ่งผมอยากให้คนนะครับที่อยู่แต่ละที่ หมายถึงทั่วประเทศไทยเลย มีแรงบันดาลใจว่า เราจะเข้าไปติดต่อได้ไหมเออแล้วติดต่อยังไงเนี่ยก็จะมาเล่าให้ฟังแต่สิ่งที่ผมเตรียมไม่รู้จะสำเร็จหรือเปล่านะก็ฝากส่งกำลังใจไปดิวแต่ผมเชื่อเถอะ ตัวผมเนี่ยเป็นคนจนนะครับแล้วก็ดิ้นรนมาตลอดถึงที่นี่ไม่ได้นะผมก็ไปที่อื่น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 นะครับจนมีที่ถูกคอกันอะแล้วก็เป็นราคาที่ ที่ผมตั้งนะผมยังไม่ตั้งราคานะผมจะให้เขาชิมก่อนซึ่งผมรู้อยู่แล้วว่าผักของผมอะครับอร่อย ไม่แพ้ ดีกว่าปุ๋ยเคมีแบบเยอะนะครับแล้วก็ มันยังไงล่ะคนกินถ้าได้รับรู้เขาก็จะรู้สึกดีไปด้วยนะครับรู้สึกดีตั้งแต่ยังไม่กินถ้าแค่ถ้าเขารู้นะว่าเป็นผักออร์แกนิกที่ผมปลูกใช่ไหมครับเพราะว่าเราก็อยู่ด้วยกันมานานแล้วซึ่งผมเตรียมไปวันนี้นะอันนี้ส่วนนี้คือผมผมเก็บไว้กินของผมนะส่วนนี้ก็คือจะเป็น เนี่ยถุงเนี้ยจะไปให้ไปดีลงานนะก็จะมีอะไรบ้างนะครับก็จะเป็นสลัดอันนี้ก็คือเป็นสลัด เลดโอ๊กธรรมดาเลยสองหัวหัวละถุงใหญ่มากนะครับ แล้วก็ มีไข่ไก่ด้วยเผื่อเขาอยากสั่ง จริงๆไก่ไข่ของผมนะครับตอนนี้ก็ยังส่งลูกค้าไม่ครบนะแต่ก็อยากไปเพิ่มโอกาสให้ตัวเองเผื่อเขาสนใจในตัวนี้หรือพี่สนใจตัวไหนบ้าง มีตัวไหนที่อยากให้ผมปลูกเพิ่มไหมนะครับเพราะตอนนี้ผมมาเริ่มใหม่นะครับผมจะได้วางแผนถูกแล้วเผื่อ พี่อะโอเคเราก็จะได้คุยว่าเราจะโตไปทิศทางไหนนะครับอยู่ราคาเท่าไหร่ที่พี่รับได้แล้วผมรับได้ถ้าพี่รู้สึกว่ามันแพงไปไม่สบายใจไม่ต้องสั่ง อันนี้คือ ไม่ต้องให้ใครลำบากใจนะครับมันต้องอยู่ได้จริงๆทั้งตัว อ่าทั้งตัวร้านค้าและตัวผู้ผลิต อาหารดีๆไปให้เขาส่งต่อนะครับนี่เป็นไข่ไก่สดๆให้สามฟองนะให้ไปชิมมีมะเขือ อ่ะมะเขือคางกบเผื่อเขาจะไปอ่าตำส้มตำหรืออะไรก็เรื่องไม่รู้อะให้เขาไปชิมก่อนนะครับแต่รู้ว่าอร่อยอันนี้ก็เป็นมะเขือหยดทิพย์หรือเปล่านี่แหละประมาณนี้ อ่ะเอามีมะเขือเทศนะครับมีมะเขือเทศด้วยนะแบบนี้ แล้วก็ อ่ามีผักชีเหมือนกันอันนี้ผักชีมันปลูกง่ายไงช่วงนี้มีแตงอันนี้แตง <laughs> ต้นไม่ใหญ่นะ อันนี้ผักชีนะครับใส่ถุงไปแต่ไม่ใช่ต้นเดียวนะในถุงนี้แหละ เนี่ยแตงแตงแตงร้านนะครับ ลูกเดียวปลูกกลางแจ้งนะอันนี้ก็เป็นของเฮียตั้มมาฝากแต่ขอเอาไปทำงานก่อนนะเฮียเพราะว่าอย่างน้อยก็เป็นเครือข่ายแล้วผมก็ปลูกได้อยู่นะครับก็เรามั่นใจแล้วว่าปลูกได้นะครับแล้วก็ให้เขาเนี่ยลองไปชิมเพราะว่าผมก็มั่นใจในฝีมือของเฮียตั้มเหมือนกันแล้วก็ อ่าเรียกว่า มั่นใจในวิธีการปลูกว่าเราปลูกแบบอินทรีย์แน่นอนนะครับปลูกแบบอินทรีย์แน่นอนนะควบกล้ำอาจจะไม่ค่อยได้นะแต่ความ อ๋อมีอีกมีอีกมีอีกยังไม่หมดนะฮะยังไม่หมด มีเคลนะครับเผื่อเขาต้องการที่จะชิมดูอู้ยหักแล้วมั้งนี่ โอ้ยฟักทองเฮียตั้มมาทำผมเนี่ยเคลแบบนี้นะ <laughs> แล้วก็จะมีจริงๆมันอยู่ในเนี้ยผมเก็บไว้หมดแล้วไงเดี๋ยวมันจะเละนะครับโอเคยังไงก็ไปละเดี๋ยวก็จะไปเล่าอยู่คาเฟ่แหละว่าเขาจะรับหรือไม่รับถ้ารับ อ่ะแล้วก็ต้องคุยกันแล้วอาจจะคุยเนื้อหากันก่อนแล้วก็จะมาเล่าให้ฟังแล้วก็ถ้าเขาไม่รับ ผมก็จะบอกว่าเขาไม่รับแล้วผมถามเหตุผลให้ว่าพี่ติดตรงไหนราคาหรืออะไรเงี้ยเราจะได้รู้ไปด้วยกันไม่โกรธเขาด้วยเพราะเป็นลูกค้าประจำเขาแต่เขาไม่รู้จักผมนะว่าผมทำ YouTube อ่ะมันเป็นสิ่งที่ดีนะครับหลายคนเนี่ยก็เป็นคนธรรมดาเหมือนกันผมก็เป็นคนธรรมดาแหละแต่หมายถึงว่าจริงๆน่ะผมต้องบอกว่าผมเคยดีลงานเนี่ยตั้งแต่ผมไม่ได้ทำ YouTube นะผมขายของหมดนะครับด้วย ด้วยอะไรอ่ะเขาเรียกว่าด้วยวิธีการง่ายๆแบบนี้แหละแต่ว่าอาศัยความจริงใจนะได้ก็ได้ไม่ได้ก็ไม่ได้ไม่ได้ก็ไปที่อื่นแค่นั้นเองไปกันครับ
Okay.
@fishhead เก้าเก้า
อ่าคุณผู้ชม อาจจะตกใจว่าเอ้ยเมื่อกี้ก็ยังพูดอยู่ที่เดิมนะครับจริงๆอ่ะคือผมไปส่งผักมาแล้วนะครับทั้งสองที่ที่แรกก็คือเป็นร้าน ข้าวมันไก่นะครับซึ่งได้ข้อมูลชื่อว่าคุณแม่น้อยอ่าทีนี้ก็เอาไปเรียบร้อยแล้วไปส่งเรียบร้อยแล้วนะครับและ signature ของเราวันนี้ก็คือ ไปส่งผักนะครับไม่ใช่สิไปเอาผักไปให้ชิมกับร้านคาเฟ่ นะครับเดี๋ยวผมจะขึ้นรูปให้พอดี ไม่ได้รู้จักเจ้าของร้านก่อนหน้านี้ไม่รู้จักนะครับเพิ่งรู้จักวันนี้แหละนะครับว่าคุณพี่เขาชื่ออบนะครับชื่อร้านอบอร่อยซึ่งก่อนหน้านี้เป็นลูกค้าโดยโดยที่แบบไปกินบ้างอยู่แล้วนะครับเป็นครั้งคราว ทีนี้ไปถึงนะครับวันนี้วันพุธนะฮะร้านอบอร่อยปิด เสร็จเลยไหมนะครับ ไม่นะครับ ความพยายามผมนะครับ มันต้องมีมากกว่านั้น ผมก็เลย ไปดูป้ายอ่าวันหยุดสังเกตดูไม่มีเบอร์โทรให้ติดต่อนะ ผมก็เลยถอยรถไปไปบ้านฝั่งตรงข้ามนะครับ ไปถามว่า เขาปิดเหรอทั้งที่รู้อยู่นะ ไปหาเรื่องถามเรื่องคุยว่า พอดิวรู้สักปึ๊กผมจะคล้ายๆว่าอย่างน้อยๆอ่ะเราก็จะฝากผักที่เราเก็บไปตั้งใจเนี่ย พร้อมเบอร์โทรว่าเอาไปส่งให้หน่อยในตอนที่เขาเดินออกมา เพราะมันตรงกันข้ามกันนะครับ ทีนี้ ผมก็ยืนสักพักนึงแล้วเขาก็ถามว่าแล้วจะให้บอกว่าอะไรบ้างอ่ะแต่ผมเลยว่า ใจจริงผมอ่ะต้องการที่จะคุยกับเจ้าของร้านเองนะครับ เพราะว่า เขาจะได้รู้ว่าเราต้องการอะไรนะครับอ่ะมันจะได้ไม่เฟลอะครับ มันจะได้ไม่แบบหายไปเลยนะครับอ่าเขาอาจจะไม่โทรมาก็ได้ แต่ก็อยากเจอเองอยากดิวเองอะฮะ แต่พอเอิญ ก็นั่งไปประมาณสักสองนาทีสามนาที มีรถมาปื้ยรถเก๋งสีขาว ที่แรกก็คิดว่าเป็นลูกค้า เพราะมันจะมีมอไซค์บ้างลูกค้าเขาจะเข้าตลอดร้านเนี้ยครับ เป็นร้านที่แถวเนี้ยก็คือไปกินกันเยอะ ทีนี้มาจอดปุ๊บ ผมเห็นถือถุงลงมา อ่ะรู้เลยว่าอาจจะมาส่งของอะไรสักอย่างหนึ่ง เขาก็รู้จักเจ้าของร้านเป็นการส่วนตัวก็โทรไปผมผมมองไกลๆนะ เออ เรามองเราใช้เซนส์มอง เขาก็ถือถุงเข้าไป ผมก็เลยขี่มอเตอร์ไซค์สวนเข้าไปพร้อมกับผักนั่นแหละ ไปจอดปุ๊บ แล้วก็ ก็ต้องมีมารยาทเนาะ คุณพี่ครับ เจ้าของร้านหรือเปล่าครับนะ <laughs> เพราะว่าเราไม่รู้ว่าใครคือเจ้าของร้าน เขาบอกไม่ใช่ เขาก็มาส่ง แต่เขาก็ยังคุยสายกับเจ้าของร้านอยู่ว่า อ่าเผอิญเนี่ยพี่น้องน้องมาส่งผักด้วยนะครับ จริงๆอ่ะหมายถึงว่าคนที่มาส่ง อ่าฝรั่งบอกว่าน้องมาส่งผัก จริงๆอ่ะไม่เคยดิวเขาอาจจะงงไงเจ้าของร้านเขาว่าเดี๋ยวเดินขึ้นมาก็คือเป็นโชคดีของผมเนาะในระหว่างนั้นก็ได้คุยกับคุณพี่นะครับ ที่ขี่รถเก๋งสีขาวเนี่ยมาส่งฝรั่งเราก็ได้คุยกันสุดท้ายนะครับ ตอนนี้ได้ คนติดตามเพิ่มหนึ่งคน <laughs> โดยแบบว่า โดยตัวของตัวผมเองนี่แหละนะครับว่าผมเป็นอะไรมายังไงทำอะไรบ้างก็ปลูกผักปลูกอะไรอย่างเงี้ยเป็นอินทรีย์ออร์แกนิกอย่างเงี้ยพี่เขาก็ฟังคุยกันได้เวลาประมาณสักระยะหนึ่งสั้นๆนะครับ ก็พี่เขาเลยกดติดตามนะครับ search นะครับตอนนี้พี่เขาน่าจะอยู่ในเพจของเราแล้วนะครับ ถ้ามีก็อาจจะทักทายก็ได้หน่อยนะครับ ทีนี้หลังจากนั้นนะครับอ่ะงานของเราในวันนี้คอนเทนต์ของเราในวันนี้ก็คือดีลงานกับเจ้าของร้านคาเฟ่ นะครับว่าเราจะสามารถไปส่งผักได้ไหมนะสนใจหรือเปล่า ซึ่งผมก็จะเก็บผักไปอย่างที่ผู้คนเห็นเมื่อต้นคลิปนะครับ มีอะไรบ้าง ผมก็บอกว่าผมเพิ่งนะครับที่จะย้ายเข้ามาอยู่ตรงบ้านตรงนี้ ซึ่งต่อไปเนี้ยผมจะมีเวลาที่จะสามารถปลูกผักออร์แกนิก ไปส่งตามร้านต่างๆได้ ซึ่งตอนนี้ผมได้ร้านข้าวมันไก่ เขาเลยถามว่าอยู่ตรงไหน ผมก็บอกว่าพิกัดตรงนั้นเขาเลยอ๋อชื่อแม่น้อย ผมก็เลยได้รู้จักชื่อ พอดีปกติไปกินข้าวอ่ะเรียกแม่ตลอดอ่านั่นแหละก็เลยได้ได้ข้อมูลที่บอกก่อนหน้านี้ครับ ว่าชื่อคุณแม่น้อยนะครับ แม่น้อยก็น่ารักมากนะ ทีนี้ อ่าก็คุยกันเรื่องของรับไหมนะเขาก็สนใจนะครับแล้วเขาก็สนใจเขาก็ดูแตงเฮ้ยแตงอะไรใหญ่มากแตงร้านครับพี่ แล้วก็เขาก็บอกว่า อ่าแถวนี้ก็มีปลูกบ้างอะไรเงี้ยแต่เขาก็รู้นะครับว่าคงใช้ยามั้งอ่าก็คงใช้ยาแหละใครๆก็รู้แต่ผมผมบอกเลยว่าผมการันตีนะว่าผมไม่ได้ใช้ยาผมปลูกแบบตั้งใจอะไรเงี้ยแต่เผอิญผมมีช่อง YouTube นะครับหรือว่าช่องเพจ Facebook ใช่ไหมแล้วก็ให้เขาดูได้อ่ามันอาจจะง่ายหน่อยนะมันอาจจะง่ายหน่อยแต่ต้องบอกทุกคนว่า ก่อนหน้านี้ สมัยนั้นอ่ะผมก็มีสตอรี่การขายเมลอนเองนะครับซึ่งเราเอาความจริงใจเข้าไปอ่ะเขาเอาแล้ว ถ้าเราไปช่วยเขาหมายถึงว่า เขา ขายของปกติอยู่แล้วเขาก็ต้องซื้อเป็นประจำแต่เราไปช่วยอะไรได้บ้างหนึ่งเราช่วยส่งผักให้มันสดสองรสชาติต้องดีสามของเราเป็นผักอินทรีย์ออร์แกนิกเนี่ยให้ไปนะครับส่วนราคาเบื้องต้นผมได้ถามว่า อ่ะก็ต้องเอาราคาที่พี่เคยซื้อนั่นแหละอ่ะเขาพี่รับได้ไหมถามแบบเนี้ยเขาก็รับได้อยู่แล้วอันนี้คือเขา happy เพราะเลยว่าคุณพี่แต่ว่าของผมอ่ะเป็นผักออร์แกนิกเราเราความจริงใจคุยกันนะ ผมเอาของผมเป็นผักออร์แกนิกซึ่งจริงๆอ่ะมันคือมันราคาสูงผมจะขอเพิ่มมากกว่าท้องตลาดที่พี่เคยซื้อเนี่ยสิบบาทได้หรือเปล่าอะไรเงี้ยสมมติมันมีราคากลางเนี่ย ที่ เกษตรกรเนี่ยเคยขายเนี่ยทั่วไปเนี่ยเหมือนคุณปลูกไปขายตลาดเนี่ย อ่ะอยู่แล้วใช่ไหมแต่เราแพงกว่าได้ไหม พี่พี่อบนะครับชื่อร้านอบอะไรเขาก็บอกว่าพี่รับได้ นะครับ สิบเปอร์เซ็นต์ เบื้องต้นคือสบายๆเลยนะครับถ้าเราของดีนะครับแล้วก็ ไปช่วยให้ร้านเขาอาจจะมีโปรไฟล์ที่ดีขึ้นนะครับหมายถึงว่าเป็นผักปลอดสารพิษเป็นผักออร์แกนิกที่ไม่ใช้ยานะฮะแล้วมันจะค่อยๆเริ่มแล้วก็สื่อสารให้คนรู้จัก แล้วจนเป็นการผูกมิตรกันและกัน พี่เขาก็เป็นร้านที่เรียกว่า ได้วัตถุดิบที่ดีขึ้นนะครับคนรู้มากขึ้นสมมตินะ สมมติสมมติเรามาดีลกัน แล้วตัวเราก็ได้มีที่ส่งผักอีกหนึ่งจุดแน่ๆนะครับไม่ไกลบ้านนะครับซึ่ง ทั่วประเทศไทยเราเนี่ยถ้าทำแบบผมมันก็ขายได้ใช้หลักการนี้เลย ซึ่งมันไม่ใช่เรื่อง ยากและก็ไม่ใช่เรื่องง่าย เว้นแต่ว่าคุณจะกล้าหรือเปล่านะผมก็แบบก็กล้ากลัวเด้อแต่ว่า ถ้ามันต้องทำอะครับมันต้องทำสุดท้ายไม่มีอะไรน่ากลัว มีแต่คนน่ารักนะพูดถึงนะพอเราคุยแบบเปิดใจกันคุยแบบไม่ได้หวังอะไรผมก็ถามว่า ถ้าคุณพี่รู้สึกไม่สบายใจ คุณพี่ ก็บอกได้เลยไม่ได้ว่านะครับไม่ไม่อะไรใช่ไหมล่ะแต่ทีนี้คุณพี่เขาก็สนใจเพราะว่าเราไม่มี เราไม่มีอะไรที่ต้องไม่สนใจเลยเพราะว่าผักเราสดผักเราดีผักเราปลอดสารพิษผักเราไม่ใช้ยาฆ่าแมลงและปุ๋ยเคมีเลย นะแล้วก็เลยรีเสิร์ชถามต่อพี่อบว่าพี่อบ แล้วที่ร้านอ่ะใช้ผักอะไรบ้างนะฮะที่ผมนำมาวันนี้อาจจะยังไม่ครบแต่ว่าผมอาจจะปลูกเพิ่มและนำไปส่งได้ก็คุยกันเลยพื้นฐานทั่วไป ตะไคร้ใบมะกรูดอ่าต้องมีใช่ไหมครับข่าอะไรอย่างเงี้ยแล้วก็คะน้านะพี่เขาบอกคะน้าพวกพริกอะไรเงี้ยคงต้องมีมะเขือเทศอ่าแตงกวาอ่าแตงกวาได้ใส่แล้วก็เนี่ยที่ใช้เยอะหน่อยที่สุดเนี่ยในร้านเนี่ยก็จะเป็นสลัดนะครับหลังจากนี้ ผมก็จะดิวต่อไปว่า ผมจะส่งประมาณ สัปดาห์ละกี่ครั้งให้ของยังสดอยู่นะแล้วก็ ต้อง ยังไงอะเก็บในปริมาณเท่าไหร่นะถึงจะพออันนี้ก็คือเป็นการคุยกันต่อไปอีกนะครับหมายถึง ทำให้อะไรมันง่ายขึ้นกว่านี้นะก็คือแบบว่าสมมติว่าเขาต้องการประมาณนี้แหละวอลลุ่ม ของร้านเนี้ยเราก็ไปเพาะเมล็ดเพื่อจัดส่งให้เขาให้ตามเป้าหมายดูแลร้านแรกให้ได้ ดูแลร้านแรกให้ดีก่อนนะครับเมื่อของเขาครบแล้วตอบโจทย์แล้วถ้ามันเหลือเราก็ใช้วิธีการนี้แหละ ไปติดต่อร้านต่อไปเพื่อดีลต่อไป แต่ เราต้องให้ลูกค้านะครับหรือว่าเป็นเจ้าของร้านเนี่ยถ้ามันเกิดว่าผักขมหรือรสชาติอะไรดีเราต้องมีความรับผิดชอบนะเราต้องแบบ ไปดูแลอาจจะไอพี่รอบนี้มันเกิดปัญหาอะไรอย่างเช่นแดดจัดมันเหี่ยวไม่ได้สินค้าก็ต้องไปคุยกันก่อนว่า อันนี้ไม่ไม่ใช่ว่ามึนๆเราเคยมีมาตรฐานของเราแล้วมาตรฐานมันตกลงแบบเยอะมากนะแล้วก็ยังมึนเอาไปส่งเฮียมันจะไม่ยาว นะครับต้องมีความจริงใจต่อกันเพราะทุกคนเนี่ยมีความจริงใจอยู่แล้วนะครับแต่ถ้ามันมาแบบครึ่งๆกลางๆเนี่ยมันจะเป็นการเหมือน แต่ละคนจะมีเกราะป้องกันตัวนะผมก็อยากให้ดีลงานเข้าไปเลยนะครับแล้วก็ลองดีลเลยมันไม่ยาก สำหรับคลิปนี้ก็หวังว่าจะเกิดประโยชน์ไม่มากก็น้อยนะครับ ทิ้งท้ายไว้เลยว่าการตลาดเราหาได้ไม่ยาก แต่สิ่งสำคัญนะครับคุณปลูกหรือยัง คุณปลูกได้หรือเปล่าแล้วคุณปลูกในเรียกว่า คุณภาพรสชาติดีเนี่ยได้หรือยังนะครับส่วนปัญหาการทำ อ่าส่วนปัญหาการขายเนี่ย ไม่ยากครับ
Okay.
แอท fishhead เก้าเก้า